ฝันที่พักนักเตะผู้ไม่ยอมแพ้เวสลี่โฟฟาน่ากับภารกิจคืนชีพสีคราม ทุกฤดูกาลผ่านไปพร้อมกับหยดน้ำตาแห่งความเจ็บปวด แต่ชายที่ชื่อเวสลี่โฟฟาน่ายังไม่ยอมให้ความฝันของเขาหลุดลอย นี่คือเรื่องราวของคนที่ไม่ได้แพ้เพราะพ่ายแพ้ แต่เพราะร่างกายนั้นทรยศ และในปี 2025-26 เนี่ยเขาขอเดิมพันครั้งสุดท้ายกับสีเสื้อเชลซี บาดแผลของกาลเวลากับคำถามที่ยังไร้คำตอบ หากจะมีใครสักคนที่รู้จักความเจ็บปวดอย่างลึกซึ้งในวงการของลูกหนังอังกฤษเนี่ยเวสลี่โฟฟาน่าคือหนึ่งในชื่อแรกที่คุณจะนึกถึง เพราะตั้งแต่ย้ายจากลีกเอิงมาสู่ premierleague เมื่อปี 2020 เส้นทางของเขาเนี่ยก็เหมือนสลักไว้ด้วยมีดโกนไว้ ทุกฤดูกาลของเขาเนี่ยต้องจบลงด้วยการนอนโรงหมอ ทุกฝันทุกบาดแผลฉีกกระชากไปอย่างไม่ปราณี จากการบาดเจ็บขาหักในปี 2021 ทำให้เขาหายหน้าไปกว่า 220 วัน สู่การเจ็บเข่าซ้ำซากกับทีมใหม่ในฤดูกาล 2022 และจุดที่เจ็บปวดที่สุดคือกลางปี 2023 เนี่ยเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดหรือว่า ACL ที่พาเขาลงมีดผ่าตัดแบบไม่มีทางเลือก นั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เจ้าตัวนั้นหายหน้าจากสนามยาวนานนับ 1 ปีเต็มๆ ในช่วงที่ทุกคนพาทีมไปต่อ เขาทำได้เพียงนั่งดู ในเวลาที่เพื่อนร่วมทีมกำลังสู้ในสนามเนี่ย เขาทำได้แค่กายภาพบำบัด ทบทวนการยืน เดิน วิ่ง และกลับมาหายใจแบบนักฟุตบอลอีกครั้ง ชายที่ไม่เคยมีฤดูกาลเป็นของตัวเอง นี่คือสถิติที่เจ็บปวดของโฟฟาน่านับตั้งแต่ย้ายมาอังกฤษ ลงเล่นรวมน้อยกว่า 60 นัด ตลอดระยะเวลา 4 ปีพลาดการลงสนามใน premierleague ไปแล้วเกินกว่า 90 กว่านัด บาดเจ็บระดับหนักมาถึง 4 ครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งใช้เวลาพักฟื้นเฉลี่ยเกิน 120 วันสำหรับนักฟุตบอลทั่วไปเนี่ยการเจ็บสักครั้งคือความเสี่ยง แต่สำหรับโฟฟาน่าความเสี่ยงคือสิ่งที่ติดมากับชีวิต ส่วนโอกาสที่จะกลับมายังเหลืออยู่ไหมคำถามนี้เคยเหมือนคำสาปแต่ตอนนี้เนี่ยมันกำลังกลายเป็นแรงกระตุ้นใหม่ของเวสลี่โฟฟาน่าเขากลับมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ แม้จะยังอยู่ในขั้นตอนการควบคุมภาระกล้ามเนื้อ แต่สัญญาณที่ทุกคนเห็นคือชัดเจนก็เขาวิ่งได้ เขาเปลี่ยนทิศทางได้ และไม่มีแววหวาดกลัวเลยในดวงตาที่เคยผ่านความทรมานนั้น แม้จะยังไม่มีการยืนยันชัดเจนว่าเขาจะพร้อมในเกมที่เปิดฤดูกาลหรือไม่ แต่ทุกฝ่ายในสโมสรต่างมองไปในทางเดียวกัน นั่นคือการประคองเขาให้กลับมาแบบถาวรให้ได้ มากกว่าการรีบเร่งให้คืนสนามเร็วเกินไป และสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยวันนี้เขาไม่ได้ถูกกดดันให้เป็นคนแบกทีมเหมือนวันแรกที่ย้ายมา เขาแค่ต้องกลับมาเป็นตัวของตัวเอง คนที่เล่นด้วยหัวใจตัดบอลด้วยสัญชาตญาณและไม่มีใครวิ่งแซงเขาได้ในจังหวะ1ต่อ1ซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ครั้งนี้เนี่ยเขาได้สู้กับตัวเองโดยไม่มีอะไรที่จะเสียแล้ว จากนักเตะราคา 70 ล้านสู่การแค่ขอมีชื่อในทีม ความคาดหวังที่ถูกเคยถาโถมวันนี้กลายเป็นเพียงเป้าหมายเล็กๆที่มีค่ายิ่งใหญ่ไม่ต้องเป็นตัวจริง ไม่ต้องยิงประตู ไม่ต้องสกัดแบบฮีโร่ ขอแค่เขาได้ลงสนามอีกครั้ง ขอแค่เขาได้ยินเสียงเฮจากแฟนบอลในสนาม ขอแค่เขาไม่ต้องฝืนเดินกลับห้องสู่ฟื้นฟูในสภาพคนบาดเจ็บซ้ำซาก เพราะถ้าทุกคนยังมีฤดูกาลใหม่ให้ตั้งต้นได้เนี่ย เวสลี่โฟฟาน่าเนี่ยก็คู่ควรกับโอกาสอีกครั้งเช่นกัน อย่ายอมแพ้แม้ร่างกายจะทรยศเพราะหัวใจไม่หยุดสู้จะพาเรากลับมา โฟฟาน่าคือภาพสะท้อนของนักสู้ที่โลกอาจจะหลงลืม แต่เขาไม่เคยลืมว่าทำไมตัวเองถึงยืนอยู่ที่นี่ฤดูกาลนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่พระเอกของทีม แต่หากเขาได้ลงสนามอีกครั้งได้กลับมายืนในที่ที่เขารัก แม้จะเพียงหนึ่งนัดมันก็คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกถ้วยในชีวิตเขาแล้ว